ปัญหาผิวคล้ำเสียสะสมนะคะที่เรามีมาเนาะทั้งกับแสงแดดหรือว่ามลภาวะต่างๆนะคะ และก็ผิวที่ไม่สะอาดนะคะ ก็ยิ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำนะคะสครับจริงๆคือช่วยได้ดีเลยทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่โบเจอเนี่ยก็คือสครับบาดผิว ยิ่งใช้แล้วก็ยิ่งแพ้ผื่นขึ้นนะคะ แต่ว่าพอโบได้มาใช้ตัวนี้เลยนะคะ คือ budsara Coffee Body Scrub ตัวนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตอนใช้เนี่ยเนื้อสครับค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะคะ คือเขาจะไม่บาดผิว แล้วยิ่งใช้รู้สึกเลยว่าผิวเรานุ่ม เพราะว่าเขาจะเป็นสครับเนื้อเมล็ดกาแฟแบบนี้ คือใช้แล้วผ่อนคลายมากเลย ได้กลิ่นกาแฟอ่อนๆขณะใช้นะคะ แล้วมันจะมีความเป็น moisture คือใช้แล้วผิวไม่แห้ง เขาจะเข้าไปบำรุงผิวทั้งพวกวิตามิน E ต่างๆ ที่เป็นส่วนผสม และที่สำคัญคือเป็นธรรมชาติ 100% คือใช้แล้วก็ไม่เกิดอาการแพ้นะคะ หอมมากๆ แล้วเนื้อสครับคือแบบเด้งๆ ดึงๆ เนียนละเอียดมากๆนะคะ พอมาดู เอ้ย ผลิตที่ไหน คือเขาผลิตที่ประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งขอแอบเชียร์หน่อยว่าถ้าใครที่ทำแบรนด์อยู่นะคะ ก็ติดต่อเขาไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยโบใช้ไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกเลยว่าผิวอะนุ่มเนียน หลังใช้คืออาบน้ำเสร็จอะผิวดูสะอาดเนียน แล้วก็เป็นการบำรุงผิวชุ่มชื่น ใช้มาประมาณ1สัปดาห์รู้สึกเลย มีคนทักเลยว่าผิวขาวขึ้นนะคะ